ก็ถ้าปล้นรถประชาชนชั้นสองก็ติดคุกยี่สิบ มีอาวุธในครอบครองก็ติดคุกอีกสามสิบก็เป็นห้า
อืม
อ่า
สิบมีการหลบหนีด้วยก็ติดคุก
ขโมย
ฮะ
ฮะ
ยี่สิบ
ฮะหลบหนี
ใช่ไหม
ไม่ไม่มีไม่ไม่ได้
ผมไม่หลบ
ไม่เราเรา
หลบไม่หลบไม่หลบไม่หลบ
อ๋อไม่หลบก็เหลือแค่ห้าสิบวันเอง
เขาไม่ได้เราเรา ขโมยขโมยสิบนาทีเอง
ไม่ไม่ไม่ปล้นปล้นถ้าปล้นรถมอไซค์อ่ะปล้นอ่ะจะคุกยี่สิบแต่ถ้ามันจอดอยู่อ่ะคุกแค่สิบ
ตอนแรกก็ว่าไม่มีอะไรนี่หว่า
แล้วรถได้ไงว่าเขาขโมยมายังไง
ไม่ก็ไอ้รถมอไซค์ไม่ใช่รถมอไซค์ส่วนใหญ่มันต้องไปถีบถีบเป็นเจ้าของนี่
ดูไปดูมาเอาเฮ้ยพี่กูมีอาวุธชิบหาย
มันมันเลื่อนลงไปแค่แค่อีกช่องเดียวแต่ผมว่าผม
เราก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะ
อืมเราก็เอายัดข้อหามอไซค์พันห้าไปก่อนแล้วก็คุกยี่สิบ
เลื่อนผมได้ผมว่าผมเลื่อนสุดแล้ว แต่ว่า มันเหลืออีกช่องเดียว
อีอี
มันอยู่อันสุดท้าย
อะไรอะไรอันสุดท้าย
อ่าอาวุธไงครับผม
อ๋อปกติกดแท็บก็รู้แล้วนี่ครับ
ไม่รู้นะครับ
อืม
เอายังไงฮะ
สามแสนเลยเหรอ
อ้าวเล่นเกมไปแล้วเนี่ยกู
สองแสนห้าไหมสองแสนห้าไหม
มีเท่าไหร่ในบัญชีรวมกัน
ศูนย์ครับ
โอ้ศูนย์เลยเหรอ
เอ่อ
แจ้งความเท็จปะเนี่ย
ถ้าถ้า
เฮ้ยคุยกันยากแล้วเด้
โอ้โห
ถ้าถ้าผมมาเหรอ ผมนี่ ยังไง
อ้าว
เอ้ากดผิด
อุ้มเฉย
ไงคุยกันยากแล้วเราอะ
ใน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 บัญชีผมอะมีอยู่แสนห้า
อืม
อืมแล้วสตีฟอ่ะ
คนนี้นะ
ศูนย์ครับไม่เคยฝาก
โอ้โห
หมดกับบล็อกเด้ง
ใช่เมื่อวานผมเพิ่งไปหามา กะจะมาซื้อรถไม่เป็นไรผมยอมเพื่ออาวุธชิ้นนี้
คุณแทนเชื่อ
ก่อนได้ไหมฮะ
สรุปสรุปต้องการโดนยึดว่ะ
ได้เปล่า
เอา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 ไปก่อนครึ่งหนึ่งได้ไหมนะได้อีกครึ่งหนึ่งเดี๋ยวผมมาให้
เอ่อไอไอ
อื
ผมไปทำงานก่อน
ม
ผมจะรู้ได้ไงว่าคุณพูดจริงหรือเปล่า
เอาผมผมเอาผม
แบบแบบนี้ต้องมีการเก็บอาวุธไว้ก่อนแล้วมั้ง
ผมเอาตัวผมเป็นเป็นพยานได้ปะล่ะ
เอองั้น ไม่ผมจะเอาอาวุธเป็นประกันไว้
เอาประกัน
ถ้าครบครบแสนอีกแสนห้าเมื่อไหร่เนี่ย
ผมเอา
อีกแสนห้ามาค่อยมาเอาอาวุธ
เดี๋ยวค่อยมาเอาคืน
อ่า
คืนเอาไหมล่ะ
คิดว่าไง
เอางั้นไหมเอางั้นก็ได้
เอาเอาเอางั้นก็ได้เพราะว่ามันเป็นอาวุธผมไงเพราะว่าความรับผิดชอบมันอยู่ที่ผม
อืมโอเค
หล่อแล้วเนี่ย
งั้นเก็บอาวุธมาฮะเพราะว่าถ้ายึดมันหายไป
หาทางรวยจริงเลยอีลิงเอ้ย
เอา ทำไมมันขึ้นว่า Eric reject to
มามามา โอเคเดี๋ยวไปกดตังค์กันเรา
โอเค
อ่ะ
ไอ้นี่ต้องโดนโทษไปก่อนไหม
ปล่อยปล่อยมันไป
ไม่มีโทษเลยใช่ไหม
ใช่
อีหล่อว่ะ
ขอใต้โต๊ะเขาเราจะไปเอาโทษเขาอีก
<laughs> โคตรหล่อเลย
เดี๋ยวเราแบ่งกันก่อนแสนห้า
มาตามมาตามมา ตามมาตามมา
ครับ
แบบนี้ก็ได้เหรอเฮ้
ได้สิเดี๋ยวนี้อาวุธมันหายาก
เออ เราต้องเล่นแบบเทาๆอย่างนี้แหละ
ใช่เพื่อเงินที่ยั่งยืนของสน
<laughs>
เงินเดือนเงินเดือนเท่าไหร่เนี่ยช่วงนี้
จะแบ่งพรุ่งนี้
ตอนนี้แตะแตะสองล้านยัง
โอ้โหแสนสองเองได้ล้านสองเอง
อืมเดี๋ยวต้องเอาให้ถึงล้านล้านห้าพรุ่งนี้แล้ว เห็นไหมเขาเรียกว่าคุยกันง่ายแบบเนี้ย มานี่มา พักก่อน
เครื่องมันอยู่ไหนเครื่องอยู่ไหน
เสร็จแล้ว เนี่ยอยู่ในรถผม
โอเค
ว่าไงอ่ะ
โอน
ไอติม
เดี๋ยวรอมันคลิปมาให้
เอ้า
ขอบคุณครับ อะ
อ้าวไว้เจอกันใหม่รอบหน้าจ้า
ครับ
What the fuck
อะไรอ่ะ
ขับรถที่อะไรกันมาวะเนี่ย
ขายสนามบินอีกแล้ว พี่เล็กขอกำลังไปปิดล้อมไอ้ทางด่วนทางออกเลยดิวาง spike trap เลย
โอเคโอเค
วาง spike trap ตรงทางทางด่วนเข้าออกสนามบินอะ เพราะส่วนใหญ่มันชอบหนีมาทางทางนั้น ไอ้เหี้ยมันขายตรงไหนวะเนี่ย ไม่ใช่สนามบินนี่มันไอ้เหี้ยแล้วทำไมกูปักหมุดไปแม่งมันอยู่สนามบินวะ อยู่ตรงชายหาดเฉย ไอ้เหี้ยหมุดแม่งล่อล่อตาว่ะ ขายจะสุดริมเลย เย็ดเค ไหนวะ ขึ้นห้องบนก็เถอะอีลิกไปะปะปะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้แย่เฮ้ยหมาใครวะ
What the fuck
มีไล่คดีอะไรอยู่หรือเปล่าครับ
กำลังว่าจะไล่น่ะ
กำลังว่าจะไล่นะครับ
กำลังหาเคสไล่อยู่
ครับ พี่จะแอคเสียงหล่อทำไมวะเนี่ย
ลง
เดี๋ยวงั้นผมไปขอเออไปขอทุยขอไปดูจุดเก็บกัญชานะ
เฮ้ย ต้องจุด process ดิ จุด process น่าจะเยอะตอนเนี้ย
เอาละเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูให้ครับ
เดี๋ยวจุดเก็บไปดูให้ใช่ไหมนั้นจุด process ผมไปดูเองนะ
อ๋อโอเคครับผม
เดี๋ยวผมรอขายเลยฮะ
ไปรอจุดขายใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ๋อนึกว่าแต่ไปรอขายอืม
<laughs>
ไม่คนอย่างเขาอ่ะขายอยู่แล้วเชื่อดิ
เดี๋ยว
ใช่ไหมนอกไข่เจีย
โอ้โห
ไข่เจียวชอบขายอยู่แล้วรู้ไม่ก็เอามาเสพเองจับมาได้แต่ละทีเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
เห็นชอบขับรถแบบ ตุมตามตุมตามตลอดอ่ะ
ไปแมกนัม
ฮะ
มา ทำธุรกิจของเราสองคน
ที่ไหน อยู่ไหนอ่ะ
แมกนัมอยู่ไหนอะผมอยู่ตลาด
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอไป ไปดูจุด process ก่อน
ก็เสร็จเลยอะ
กัญชา
โอเค งั้นไปเจอกันตรงนั้น
ใครไปเปิดสัญญาณไซเรนเล่นวะหรือว่าหมอ
เสียงหลอนพี่หรือเปล่า
ไม่นะมันมันเสียงได้ยินแบบตอนมีคนขับผ่านตลอดอะ
อ้าว หมอลำพังอย่างนั้น
ในขับผ่านแถวเนี้ยได้ยินเสียงตลอดเลย
มันไม่เห็นรถใช่ไหม
มันเป็นเสียงแบ็คกราวด์
เออ
น่าจะเสียงแบ็คกราวด์
เออเสียงแบ็คกราวด์
จุด process เดี๋ยวดูง่ายมากเลย
ดูง่ายเลยจุดดู
เฮ้ยมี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 เจอเจอเจอมันขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้วสี่
เยอะเหรอ
ไหน
คน
อ๋อ
สี่คน
ไหน
เขามาโชว์เหรอ
นู่นน่ะฝั่งนู้นน่ะขวาขวาเห็นขวาป่ะมันมันไปแล้วอ่ะมีการชกแล้วอ่ะเมื่อกี้ มันขับไหลลงมาแล้วมันขับไหลลงมาแล้ว
อยู่บนภูเขาเหรอ
ใช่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  อี บอกแล้วมันต้องมี
แม่มันนัดกันไว้เลยนะ
เออเห็นป่ะบอกแล้ว
ไล่ปะ
ไล่อยู่
เดี๋ยวตามไป
กำลังไปครับ
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
สี่คนในรถอ่ะโหน่าจะประมาณสักแปดสิบซองอ่ะ ใช่ป่ะ
น่าจะประมาณนั้นอาจจะเยอะกว่านั้นก็ได้ ใครจะไปรู้
ไล่อยู่เหรอไล่อยู่เหรอ
เออ
ตอนตอนนี้ได้อยู่ไหมฮะ
ไม่ให้เห็นเป็นรถสีขาวรถขาวใหญ่ รถไอ้อันนั้นอะ
คามาโชเหรอ
ไอ้รถ ไม่รู้ดิรถแบบไอ้บรรทุกสีขาวอะ
อ๋อน่าจะคามาโชแหละ
มันมันขับออกไปแล้วอะ
ไม่ได้ตามใช่ไหม
สี่คนใส่
ไม่
คนต่อยอะไร
ชุดสีดำมาฮะ
มันตามไม่ทันไง
สี่
อ๋อ
มันตามเอ้ยใครใครชก
คนใส่ เอ้ยเอ้ย ตรงน้ำมันที่ผมเพิ่งออกมาไอ้เชี่ยแม่ง
ทำไม
สวนทางกับผมเลยเหรอวะ
เห็นไหมตามอยู่ไหม
ไม่ได้ตามนะใครชกมา เออจะเออโอเค รู้เรื่อง
ช่วยหน่อยนักเรียน
ฮะ
โอ้ย
ครับ
โอเคตามนั้น
ครับ ไปไปไปตามไล่ล่าให้ทันกัญชาแปดสิบซองเลยสี่คนน่ะ
ไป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 เตอเดอเตอเดอเตอเดอเตอเตอ
ถ้ามันมาเต็มคันกันเนี่ยต้องแปดสิบซองแล้วแหละ คนละยี่สิบซองอ่ะ
หากพวกเรากำลังสบายยังตบมือพัน
สนุกไหมเนี่ย
เออมีรถสีขาวคุรุมะขึ้นข้างบนผมว่าผม ไปรอข้างบนดีกว่าใช่
ไปดูกันเลย แอบแอบไปดู
แม่เจ้ามากันสี่คนต้องแปดสิบซองก็แหละคนละยี่สิบซอง
เลยเลือกไปดู
ไหนอ่ะอยู่ไหนกันอ่ะ
ไม่มันตามไม่ทันรถสีขาวอ่ะรถแบบไอ้
ไปกาลาดเลยฮะ
คุณรู้มา
ไอ้แบ็คอัพปิกอัพสีขาวอ่ะ
รถที่ใหญ่ที่สุดในร้านค้าใช่ปะ
ไม่รู้น่าจะไอ้รถร้อยแปดสิบโลไม่เดี๋ยวรถรถร้อยแปดสิบโลแหละผมว่าไม่ใช่รถไอ้รถที่มันมีเขาชะงอยงอกมาหรอก ทำไมเขามีอะไรกันอ่ะ เฮ้ยยิงปั๊มสักนัดหนึ่งเนี่ยตุ้มตามแน่นอน
เดี๋ยว
เล็งเป้าระยะไกลแล้วยิงปัง ครับ
ชว
มันเตรียมขายได้เลยคอยดูแปดสิบซองเนี่ย
ไอ้จุด
ถือว่าขายแน่ๆ
มันขายกันสี่คนมันทำกันสี่คนอ่ะไอ้รถคันเนี้ยเจอบ่อย
เออ
ซึ่งผมไล่แล้วผมก็ไม่เคยทันอ่ะเพราะมันเบียดผมทีเดียวรถผมก็พังแล้วไง
เก็บเงินทำก่อ
หำก็
เดี๋ยว
ไอ้รถบรรทุกสีทองทองนี่มัน ไม่ใช่รถรถอะไรวะ อ่า
กูว่าแปดสิบซองแน่ๆ
คนขับอาจจะเป็นคนขับเฉยๆก็ได้
มันโดนร่วมไง พูดถึงโดนร่วมนี่เมื่อวานนี่
มาแล้วครับ รับเงินสดขอบคุณครับ
นายอยู่ไหนกันอะ
ดักกระหลาดไว้เลย
มันออกเข้าเออมันออกทางเข้าเมืองหรือว่าออกเมือง
ทางเข้าเมืองเนี่ยมุ่งหน้าเข้าเมือง แปดสิบสองเตรียมพร้อมได้เลย กระหน่ำ summer sale แน่วันเนี้ย
ต้องหารถอื่นๆมาแล้วล่ะเราต้องคงต้องเอารถบัสตำรวจ
มึงจะชนมึงขับมึงขับก็ตามไม่ทันแล้วยกเว้นมึงจะไปบล็อกทางทุกทาง
คันนี้ป่ะแมงน้ำคันนี้ป่ะมาดูดิ
ไหน
อยู่หน้าโรงพยาบาล
ใส่สูทดำปะล่ะ
ตรงไหน
มันเป็นคามาโชสีขาวอะ
หน้าโรงพยาบาลอ่ะ
อยู่ไหนนะ
ใช่ หน้าโรงพยาบาล
นั่นแหละคันนั้นเลย
คันนี้ใช่ปะ
เอาเลย เอาเลย
เออใช่คันนี้แหละ
ใจเย็นใจเย็น ไปเซเลนกัน
แต่คนแต่คนไม่อยู่แล้วอ่ะ
มันเก็บแล้วแหละผมว่า
โอ้ยอยู่กันเต็มเลยเนี่ยสี่คนเนี่ย
คนเดิมด้วยใช่ปะ
เออใช่เลย
มันเก็บแล้วผมว่าเนี่ยแม่ง
เอ้า
ฮัลโหลครับคุณตำรวจ
สวัสดีครับ
ว่าไงครับ
ปิดล้อมปิดล้อม
โหลว่าไงคะ
ว่าไง
เอาไงครับท่านอีลิก
คุยกับเขาเลย
ว่าไงครับ
ไปทำอะไรมาเนี่ยครับ
โอ้เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาเองครับ
บอกเขาว่าเราเจอรถ
ออกจากโรงพยาบาลทำไมตำรวจมาเยอะขนาดนี้อะ
ผมเจอรถคุณเป็น
ออกจากโรงพยาบาลทำไมตำรวจมาเยอะขนาดนี้
ฮะ
เป็นรถต้องสงสัยนะครับ
เราต้องสงสัยอะไรคะเพิ่งออกมาจาก
อ้าว
เฮ้ยรถบิน
โรงพยาบาลเมื่อกี้เนี้ยค่ะถามคุณหมอได้มีหมอเป็นพยาน
โอ้โห
จอดอยู่ตั้งนานแล้วด้วย
เสียงคุณผู้ชายผมไม่ค่อยได้ยินอ่ะ
ผมผมเพิ่งออกจากโรงพยาบาลครับเขามารอรับผมตั้งนานเลย
ใช่ถ้าไม่เชื่อกลับไปโรงพยาบาลแล้วไปถามหมอได้ค่ะ
อือหือกูเกลียดแบบนี้จังเลยหาข้ออ้าง
ไปไปถามหมอด้วยกันไหมครับ
ไปไหมคะ
มันอ้างว่าอะไร
ไปหาหมอมา
ว่าไงครับคุณตำรวจ
ไอ้ยะไอ้ยะ
ฮัลโหลครับคุณตำรวจ
อ่าดีนะได้จับ
ฮัลโหลคุณตำรวจ
ไปเดิน ต้องเดินไปคุยกับคันนู้นนะครับคันที่เป็นซูเปอร์ครับ
บอกเขาว่าเราเจอรถเขาอยู่ในจุดที่ต้องสงสัย
ไม่เดินไปคุยค่ะคุณตำรวจมาล้อมงี้หมายความว่าไง
เออ
ผมเจอรถคุณอยู่
เป็นรถคุณจอดอยู่ในจุด process นะครับแล้วผม
จุดที่สงสัย
ไปเฮ้ยเฮ้ย
ก็ตามมาเอาเฮ้ย
จับจับจับ
รถ เอ พี ซี
ไล่ไล่กูไล่กูเหงา
อืม
เหงาคือชนแม่ง เหงาเหงา
แต่แต่นุ่มนิ่มอยู่
แล้วหลบหนีมาแล้วเรามาเจออีกทีก็ตัวอยู่ตรงนี้ก็เลย
แล้วนุ่ม จุด process ที่ไหนเหรอคะ
จุดสุ่มเสี่ยง
จุดสุ่มเสี่ยงเขาบอกว่าจุด process จุด
ใช่ไหมรถกูพังอีก
จุด process
process อะไรคะ
อ่าเป็นจุดอ่าเอาไว้ process กัญชาครับ
นุ่มนิ่มไม่ได้ไปจุด process กัญชานุ่มนิ่มอยู่ที่ โรงพยาบาลเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลเมื่อกี้นี้ไปรับคนหัวม่วงมาเนี่ย
อ่าโอเค
แล้วมีมีคุณหมอเป็นพยานด้วย
เดี๋ยวผมเข้าเมืองใหม่นะอ๋อไปทำโอซีแป๊บ
เขาจ้างไล่เอ
เชื่อครับเชื่อเชื่อเชื่อ
บี ซีรถต้องพังขนาดนี้เนี่ย
แต่ว่าขอความร่วมมือในการขอค้นตัวด้วยนะครับ
มันให้ไหมไม่ให้ใช่ไหม
ต้องค้นนะก็เพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลแล้วหมอก็ไอ้นี่อ่ะ
ก็นี่ไงก็บอกแล้วไงว่าเจอรถคันนี้อยู่ในเขตสุ่มเสี่ยงแล้วในรถคันนี้ก็มีคนเหมือนพวกคุณด้วย
ฮะ
จริงๆครับ ขอความร่วมมือในการขอค้นตัวได้ไหมครับ
มีภาพถ่ายไหมคะ
เย็ดเคนี่เห็นว่าบอกแล้วแม่งร้องทุกอย่าง
ภาพถ่ายไม่มีครับ แต่ว่าตำรวจเขาเห็นนะ
ขอขอดูภาพถ่ายหน่อยค่ะ
โคตรอ้างเลย
เพราะว่าเพิ่งออกจากโรงพยาบาลไม่งั้นก็ไปโรงพยาบาลด้วยกันเลยค่ะ
ภาพถ่ายมีแต่ GoPro
เห็นตั้งแต่กี่โมง
จะไม่ให้ค้นตัวใช่ไหมครับ
เห็น
มีมี GoPro อยู่ใช่ไหม
เลยครับ
เออ
เอาให้เขาดูไปเลย
ด้านนอกมันเอามาใช้ไม่ได้เลย
ไปขนมไปโรงพยาบาล
มันจะเป็นข้ออ้างแบบเนี้ย
อ๋อเหรอโถเอ้ย
พวกปักจัด
แล้วก็คัดตะ GoPro มาดิแล้วก็ให้เขาดู
ไอ้เหี้ยรถติด
ครับแต่ GoPro เราอะให้เอาเอามาให้เขาดู
โปดูไม่ได้
เออมันต้องมันมันต้องเป็นภาพใน ไอ ซี
ให้ตายสิ เออขับรถโหขึ้นขึ้นฟุตบาทจับเลยจับเลย
ไม่บอกจะไปให้หมอเป็นพยาน
แม่งโทรหาหมอแหละตอนเนี้ยระหว่างอยู่บนรถอ่ะ
มันเป็นพยานยังไงมันก็มันเราเห็นก่อนที่มันจะออกมาไง
เออเพราะผมขับผ่านมาก็ไม่เห็นจอดนะ
มันน่ามั่นใจว่าคันเนี้ย
มั่นใจดิคันสีขาวนี่แหละ
เออมันมากันสี่คนทุกรอบอะขายมันก็ขายกันคนเดิมอะพี่
เออขายคนเดิมๆเลย
ใช่รถคันเดิมเลยที่ผมเคยไล่อะแต่ผมก็เคยไล่ไม่เคยชนะ
มันถ้ามันจะอ้างแค่ขอภาพใน ไอ ซี มันคงไม่ได้หรอกถ้าเอาภาพ GoPro มาสู้กับมัน
เอ๊ะมีรถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ด้วยเรียกเลยไหมจอดจอดอยู่ตรงทางลง
เชื่อแหละว่าหมอส่วนใหญ่ของมันก็พวกมันนั่นแหละ
จากโรงพยาบาลเมื่อกี้นี้
เออผมเชื่อนะครับผมเชื่อผมเชื่อ
ใช่แล้วมาบอกว่าเรามาบอกว่าเรามาบอกว่ารถคันนี้ไปจอดอยู่ที่จุดสุ่มเสี่ยงทั้งที่รถคันนี้มาจอดรับผู้ป่วยจอดอยู่ตั้งนานแล้ว
ใช่ค่ะคือคือหมอหมอเห็นนานแล้ว
โอเคครับ
ตอนหมอเก็บขวดอยู่หมอก็เห็นเขาจอดตั้งนานแล้วนะคะ
คุณบุญชุบเขาออกจากห้องวี
ใช่เขาบอกว่าเพิ่งเจอเมื่อกี้นี้จะมาเจอเมื่อกี้นี้ได้ยังไง
บอกง่ายๆสรุปเลยก็คือ
นึกว่าฝ่าไฟ
เจอเจอแต่ฝุ่นเงา
จอดรอไฟเขียวแล้วค่อยออกอยู่
มีพยานทั้งโรงพยาบาลอ่ะคุณตำรวจไปหารูปถ่ายมาดีกว่า
ดูอยู่แถวนั้นน่ะมันน่าจะขายต่อโซนแถวนั้นแหละ
ใช่ใช่แล้ว
ผมบอกเหตุผลไปแล้วไงว่า
แล้วไงนั่นไงไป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 
ไม่ได้
ศูนย์จุดสี่สาม
ไปเลยไปเลยไปเลยตามไปตามไป
ก็เนี่ยมีพยานทั้งหมดเลยเนี่ยคุณหมอ
เปิดวอลทำไมไม่ต้องเปิด
อ่ะ
ใครเปิดไม่ได้เปิด
ใครเปิดวะ
แบ็คกราว
ผมมีหลักฐานของผมแล้วว่ารถมันจอดอยู่ที่นานแล้วแล้วผมขอดูฝั่งคุณตำรวจด้วยว่าเห็นอยู่จุดไหน
คุณจะขอดูอะไรครับ
คุณช่วงผมว่าคุณควร
GoPro ครับ GoPro
GoPro มันใช้ได้แค่ในชั้นศาลครับมันเป็นเรื่องของ โอ ซี ก็คือหลักฐานทางไอซีตำรวจไม่มีหรอกตำรวจมีแต่พยานตำรวจเห็นตำรวจก็เลยแค่ขอคุยด้วยเฉย
ทางเราทางเราทางประชาชนก็มีพยานเหมือนกันค่ะ
เคสใครตื่น
ก็คือไม่ยอมให้ค้นตัวใช่ไหมครับ
ก็ต้องไม่ค้นอยู่แล้วค่ะเพราะว่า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 รถคันนี้จอดอยู่ที่นี่ทำไมต้องให้ค้นตัวด้วยทั้งๆที่มีพยานพยานก็มีตั้งหลายคน
เพราะว่าตำรวจสงสัยไงครับ
อ๋อดูตามซอกตามซอยตอนนี้คือไม่มี
งั้นประชาชนก็ไม่มีสิทธิ์เรียกร้องเลยสิเพราะเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นน่ะ
แต่ไม้ไม่ได้หัก
ขนาดมีพยานขนาดนี้
ใช่ไม้
ยังมาขอค้นตัวอีก
ไม่ได้หัก
เพราะว่าเราก็คงพวกเราทุกคน
มัน generate ไวขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่พี่ว่ามันน่าจะไป
เนี่ยคุณเห็นอย่างเงี้ยเขาขับรถเล่นๆ
แล้วคุณตำรวจคนไหนอะที่บอกว่าที่บอกว่าเจอเจอรถอะเขามีพยานไหมคะ
ตำรวจแม็กนัมครับ
จะบอกว่าเดิน
ตำรวจแม็กนัมมีพยานไหมอะรูปถ่ายอะไรก็ไม่มี
อ๋อ
อิลิกอิลิกตามมาใช่ไหม
งั้นถ้าคุณตำรวจเห็นเขาขี่รถเล่นอย่างเงี้ยคุณตำรวจสงสัยคุณตำรวจก็เรียกเขา
เดินขายด้วยเหรอวะ
ทั้งทั้งนั้นก็เป็นรถเขาด้วย
อ่ะอะไร
ขโมยศพกูตกใจหมดเลย
ไม่ไม่ถ้าเขาขับรถเล่นแล้วถ้าสมมติว่ามีเกิดเกิดเหตุใช่ไหมถ้าเขาขับรถเล่นอยู่แล้วถ้าสมมติว่าเกิดเหตุตำรวจแจ้งว่าขอค้นตัวเอออันนั้นน่ะได้แต่อันเนี้ยเขามาบอกว่าเราอะอยู่จุด process ทั้งที่
ไปแล้วล่ะมั้งผมว่า
โรงพยาบาลแล้วเราก็
กัญชาศูนย์จุดแปด
หมอเป็นพยาน
โอเค
เมื่อกี้มีพี่ลูกอมมาจอดแวะดูเลย
เอายังไงแม็กนัม
ก็ก็อยู่ที่ท่านรองอะครับ
เอ้ย
ก็ผมผมผมเชื่อผมเชื่อได้ว่าไอ้คันขาวคันนี้แม่งคงไม่มีกี่คันหรอก
มีคันเดียวผมก็เคยให้คันเนี้ย
ผมเชื่อหมอก็ได้
มัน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 ยังมีอีกคันนึงแต่ว่าเป็นสีชมพูนะ
ใช่
ผมขออนุญาตไปฉีดยาก่อนนะครับเมื่อกี้ผมโดนรถชน
ครับครับ
ไปฉีดด้วย
ก็ขอโทษที่ทำให้เสียเวลาครับ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ผมฝากเฝ้ารถแป๊บนึงดิ ล็อกล็อกล็อกไม่ทัน
ในเมื่อหมอยืนยันว่ามันอยู่นานแล้วก็ปล่อยไป
เขาเขาธนาคารได้วะชื่อธนาคารสถานทูตผมเช็คก่อนไม่มีเคลียร์ข้างใน
เดี๋ยวผมมาแป๊บหนึ่งนะแบบนี้แหละแม่งพักพวกเยอะ <coughs> เดี๋ยวขอไปเปิดโกโปรดูแป๊บ
โอเคเคลียร์